ไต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 เอาตกแมปโอ้โห
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้
ไม่ไม่จำ
ทุกคนสงสัยว่าผมจะทำอะไรนะครับ ผมจะมารีวิวสิ่งนี้นะครับ หลังจากไม่ได้รีวิวมานาน
เฮ้ยปืนนี้เท่มากอะ
สงสัยว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ ดูจากชื่อเอาครับ จริงๆมันจะมีตัวนี้มาเขียนว่าหนึ่งนะครับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ผมจะมารีวิวใช่ครับผมจะมารีวิว โอเคอย่างแรกเลยก็คือเปิดกล่องออกมานะครับ
โทษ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  ต่อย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 
เปิดออกมาเลย ไม่มีตากล้องถือให้ดูด้วย แกะมาแกะยากถ้าเหลือเกิน จะแกะยังไงดีอะ ซึ่งผมก็ได้อาวุธมาแล้วนะครับ นี่นะครับอาวุธ แล้วเราก็จะมาตัดอันนี้กันนะ ตัดยากตัดเย็น เย็นมากๆตัดยากตัดเย็น เอาเป็นว่าเราไปดูตอนตัดกันเลยนี่ก็คือการรอคอยนะครับทัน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 มาแล้วโอ้ my god ปืนนี่ไงที่ผมรอคอยตัวนี้นะครับ มันไม่หลอกกันด้วยอ่ะ อย่างที่ เอ็ม ดี โอ้โหอย่างเท่เลยอ่ะ
เท่อะไรเท่
เท่จัดจัดซะเดี๋ยวเดี๋ยว
หมายถึงอะไรเท่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็น
คนเสียงยิง
เสียงยิงนี่อย่างกับอันนี้เลยอะ เสียงยิงแบบโอ้โหสุดยอดเลยนี่แล้วกระสุนเนี่ยปืนเนี่ยมันเด้งออกมาเลยเนี่ยเราไปดูตัวรีวิวกันเลยนะครับว่าหนักดูนะครับซึ่งเราให้ เอ็ม ดี มี ดี เป็นการเป็นคนทดลองนะครับ ปืนนี้เป็นลายไม้สมจริงมากซึ่งผมก็มีอันเก่าอยู่ในอันเก่านะครับ
ดูนะ
อันเก่าเป็นอย่างนี้ส่วนอันใหม่มาลองดูโอ้ยดูเนี่ยนะฮะมันยิงมาเมื่อกี้ดังบึ้มเลยท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะครับมีปลอกกระสุนจะเด้งด้วยนะครับนี่นี่นี่ปลอกกระสุนปลอกกระสุนเนี่ย รุ่น รุ่นนี้รุ่นนี้ รุ่นใหม่เนี่ย รุ่นใหม่สองอันนี้ ระหว่างสองอันนี้ อันไหนดีกว่ากันนะครับ เนี่ยไอ้สองอันเนี้ยเป็นปลอกกระสุนนะครับรู้สึกว่าอันเนี้ยสีน้ำเงินจะดีกว่า แต่ว่า มันก็เป็นกระสุนนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับในคลิปหน้า แล้วก็ปืนเนี่ยรู้สึกว่าจะสอดได้ดีกว่าที่คิดหรือเปล่าเอ็มดีซึ่งปืนอ่ะมันหนักกว่าตัวนี้อีกนะตัวเนี้ยรู้ไหมทำไมผมไม่รู้เหตุผลนะทำไมนะผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเหตุผลมันคืออะไรทำไมถึงตัวเนี้ย
เดี๋ยวลองดู
มันถึงได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเสียงอ่ะมันไม่ดังเสียงนี้เสียงปืนตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะมีความดังอยู่นะ โอ้ my god ปืนปืนโอ้โหคือก็ปืนอ่ะ เหมือนดีมากๆเลยอะใช่ไหมเสียงเสียงมันอะเสียงมันดูแบบเสียงมันดูดุดันมากอะ
โดนยิง
โอ้โห ปืนเนี่ยอย่างดีนะครับ สุดยอดไปเลยเหมือนว่าคลิปนี้จะสั้นไปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมไปดูรายละเอียดของตัวปืนกันเลยดีกว่า ว่านะครับ damage มันต้องแรงกว่าตัวนี้แน่ๆเพราะว่าเสียงปืนมันดังมากนะครับผมจะมาลองเปรียบเทียบให้ดูนะซึ่งปืนเนี่ยผมว่ามันต้องเป็นไม้แท้แน่ๆดูลองสัมผัสดูดิ เอ็ม ดี ลองสัมผัสดูมันก็เลยน่าจะหนักเพราะว่าไม้นะมันหนักกว่าปืนไอตัวนู้นอะ มันหนักกว่าตัวนู้นอะตัวนู้นอะตัวนู้นตัวเนี้ย แล้วก็ปืนนี้ดีตรงที่ว่ามันเป็นลายไม้เท่ เป็นระบบลูกซองคันเหวี่ยงนะครับ มันเท่ตรงเนี้ยแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบซื้อรุ่นนี้มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะรุ่นหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินเลยเพราะว่าลองสังเกตนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เพราะว่ามันจะมีตัวเนี้ย มันจะมีตัวเนี้ย ตัวนี้มันจะไม่มีนะครับ แต่ว่าอีกรุ่นหนึ่งอ่ะมันจะมี คนก็เลยนิยมกันใช้ ใช่ คือมันจะมีตรงเนี้ย ตรงฐานติด scope ฐานติด scope เลยนะ เหมือนรุ่นรุ่นอันเนี้ยที่ผมซื้อมาอันนี้ แต่อันเนี้ยเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ไม่ใช่ไม้
เอาหาหายหายอันนึงอะ
เดี๋ยวผมจะทดลองเสียงให้ดูแล้วกันนะครับ อึ๊บ มาแล้ว
ออกหายอ่ะ
ทดลองให้ดู โอ้ปอกหายอ่ะ นี่ผมทดลองให้ดูนะ เห็นไหมได้ยินเสียงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ว่ายังไงอะไรยังไง เดี๋ยวผมเอาคลิปมารีวิวไอ้ตัวนี้กับ อันนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งปลอกกระสุนเมื่อกี้หายไปแล้วนะครับ เรียบร้อยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ